EEC Academy นะคะผนึกกำลังร่วมกับ ASHRAE Thailand จัดสัมมนานานาชาติ The Nova Symposium สองพันยี่สิบสี่ ในหัวข้อ The Net-zero Carbon Transition นะคะเสริมแกร่งองค์ความรู้ด้านการปล่อยคาร์บอน ให้กับผู้ประกอบการก่อสร้างไทย ตามแนวเทรนด์โลกนะคะในระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยในส่วนของการจัดงานนะคะวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ได้จัดให้มีกิจกรรม International Conference ในหัวข้อ The Net Zero Carbon Transition นะคะรวมกูรูและผู้นำของวงการอย่างครบถ้วน มาร่วมถ่ายทอดแง่คิดและก็มุมมองต่างๆ ให้ผู้ลงมือปฏิบัตินะคะได้เข้าใจและก็สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง โดยได้รับเกียรติจากดรพิรุณนะคะอธิบดีกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด และร่วมขึ้นกล่าวนะคะในหัวข้อ The Net Zero Carbon Transition พร้อมร่วมชมงานในส่วนแสดงพิเศษนะคะนวัตกรรมและก็เทคโนโลยีกว่า สิบเจ็ด บูธภายในงานนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
ครับจริงๆ ตอนนี้ก็ประเทศไทยก็มี เป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ ทั้งในเรื่องของการลดก๊าซเรือนกระจกระยะสั้นปี สองพันสามสิบ ครับความเป็นกลางทางคาร์บอนในปี สองพันห้าสิบ แล้วก็การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ในปี สองพันหกสิบห้า ด้วยนะครับเพียงแต่ว่าโฟกัสสำคัญตอนนี้ก็คือทำอย่างไรให้เป้าหมายระยะสั้นปี สองพันสามสิบ เนี่ยสามารถบรรลุผลได้นะครับวันนี้เราก็ได้มีแผนปฏิบัติการรองรับเรียบร้อยแล้ว ซึ่งครอบคลุมในทุกสาขาไม่ว่าจะเป็นพลังงานขนส่งอุตสาหกรรมเกษตร หรือแม้กระทั่งของเสียนะครับแล้วก็ซึ่งก็เชื่อมโยงมาถึงการทำงานของการจัด symposium นะครับของ Nova Community โดย อี อี ซี ร่วมกับ ASHRAE Thailand ด้วยนะครับว่าเราจะทำยังไงที่เราจะ decarbonize หรือลดก๊าซเรือนกระจกในภาคของอาคารอสังหาริมทรัพย์นะครับไม่ว่าจะเป็นอาคารบ้านเรือนที่อยู่อาศัย หรือแม้กระทั่งอาคารที่เป็นอาคารพาณิชย์ก็ตามนะครับเพราะว่าเมื่อเราดูฟุตปรินท์ของการปล่อยคาร์บอนเนี่ยก็ถือว่าอาจจะเป็นสัดส่วนถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของทั้งประเทศนะครับ
อ๋อครับก็เอ่อเรื่องของ climate change เรื่องการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเนี่ยเป็นเรื่องเป็นเรื่องสำสำคัญในระดับโลกนะครับไม่ใช่ในระดับระดับประเทศ แล้วเอ่อ ทำคนเดียวไม่ได้หรือว่าภาครัฐทำคนเดียวก็ไม่ได้เอกชนทำคนเดียวก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นโนวาเนี่ยเราก็ถือว่าเราก็อาสามาเป็นตัวแทนของเอ่อผู้ที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทั้งหมดให้มารวมตัวกันเพราะเรื่องนี้เราต้องใช้เป็นการรวมพลังนะครับทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนมันจึงประสบจะประสบความสำเร็จครับเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความท้าทายอย่างมากเลยครับครับในฐานะของของโนวา ที่โดย อี อี ซี Academy เนี่ยจริงๆเราเนี่ยเหมือนกับเป็นตัวแทนของผู้ที่ประกอบวิชาชีพทางด้านนี้ ซึ่งเรานำเสนอเรื่องนวัตกรรม ในงาน Nova Expo เนี่ยก็เป็นการที่นำนวัตกรรมที่คิดว่าจะเป็นทางเลือกที่เป็น solution ที่จะมาตอบโจทย์ต่างๆเหล่านี้ได้ การจัด symposium ครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการจัด symposium ในระดับ international เพื่อทำให้ทุกคนได้มีโอกาสเขาเรียกว่า reach หรือเข้าถึงนวัตกรรมต่างๆ ที่เอาไปใช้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 งานได้จริงครับ
คือผมมองว่าอย่างที่ทางพี่เกชาพูดนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะแก้ปัญหาในเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในภาคของอาคาร construction อย่างไร มันก็ต้องใช้นวัตกรรมใหม่ๆเข้ามานะครับเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าอาคารเนี่ยคือใช้ไฟใช้เรื่องของการทำความเย็นนะครับต่างๆ การเกิดของเสียเราก็เอาเทคโนโลยีใหม่ๆที่ที่ถูกคิดค้นมาเนี่ยก็มา apply ใช้ได้ แล้วก็เป็นการสร้างการรับรู้ด้วยนะครับว่าเดี๋ยวนี้เรามีเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนาขึ้นมา แล้วสามารถเอามาใช้นะครับในการที่จะส่งเสริมการรักพลังงานนะครับหรือแม้กระทั่งการทำความเย็นในอาคารที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นมา เท่านี้ก็จะสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกใน sector ของของอาคารนะครับได้มากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ